น้ำหอมไม่ต้องฉีดนะคะ ช่วงเนี้ยช่วงก่อนจะไปใส่ตัวอ่อนเนี่ยสักประมาณ สามวัน สี่วัน ห้าวันนี่ก็งดไปเลยเรื่องของของหอมประทินผิวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ งดฉีดโดยเฉพาะพรุ่งนี้ที่จะไปใส่ตัวอ่อนก็คือไม่ฉีดเลยนะคะ เพราะว่าตัวอ่อนเนี่ยเขาค่อนข้างเซนซิทีฟมากกับอะไรที่เป็นสเปรย์ พวกน้ำหอมสเปรย์ฉีดผมหรืออะไรพวกนี้ค่ะ หรือว่าแม้กระทั่งสเปรย์ฉีดหน้าล็อกเมคอัพอะไรของแม่เนี่ยไม่ต้องฉีดอะไรเลย คือพรุ่งนี้เช้าแม่อาบน้ำวันนี้แม่สระผมใช่ไหมเหมือนที่ครูก้อยบอกสระผมให้เรียบร้อยอาบน้ำถูตัวตัดแต่งขนข้างล่างอะไรให้เรียบร้อย ตัดเล็บตัดอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมแม่เนาะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าแม่อาบน้ำเปล่าเลย คือเราได้ถูได้ล้วงได้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้เช้าเราอาบน้ำเปล่าเลย อาบน้ำเปล่าล้างหน้าทุกอย่างเป็นน้ำเปล่าหมดเลย แปรงฟันมีอนุญาตให้ใช้ยาสีฟันได้นะแม่นะ เดี๋ยวแปรงฟันด้วยน้ำเปล่าอีกนะ ก็ไปแบบเปล่าเปลือยแบบนี้อะค่ะ ใส่เสื้อผ้านะแม่นะ เออ แล้วก็ไม่ต้องไปฉีดน้ำหงน้ำหอมอะไรแบบเนี้ยเนาะ ห้ามโรลออนกี่วันนะ ห้ามโรลออนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนกระทั่งตั้งครรภ์ แล้วก็จนกระทั่งให้นมบุตรค่ะ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นโรลออนใช้ไม่ได้ แล้วก็บางทีคนท้องพอเริ่มท้องจะมีกลิ่นตัวแรงขึ้นด้วย ฮอร์โมนมันเปลี่ยนนะคะ บางคนตอนที่ไม่ท้องไม่มีกลิ่นตัว แต่พอตอนท้องเนี่ยมีกลิ่นตัวแรงนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูเป็นสารพวกธรรมชาติ พวกสารส้มหรือเป็นอะไรแบบเนี้ย ลองเอามาใช้แทนนะ